ใครจะไปเชื่อว่าวันหนึ่งสะใภ้จะตบหน้าแม่ผัวต่อหน้าทุกคน ไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมเธอถึงกล้าทำแบบนั้น แต่เมื่อความจริงถูกเปิดเผยออกมา ทุกคนในบ้านถึงกับนิ่งเงียบและส่ายหัวด้วยความตกใจ เรื่องราวของความลับความเจ็บปวด และเหตุผลที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาทั้งหมดไปตลอดกาล หูฟังเสียงบรรยายควรเริ่มด้วยโทนสงสัย ชวนติดตาม แล้วค่อยๆ เปลี่ยนเป็นเข้มข้นในช่วง แต่เมื่อความจริงถูกเปิดเผย เพื่อให้ผู้ชมอยากดูต่อจนถึงตอนจบ อยากให้ฉันช่วยเขียน voiceover opening narration เสียงเปิดคลิป สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีแรก ให้เข้ากับฮุกนี้ไหม จะเหมาะมากสำหรับขึ้นต้นวิดีโอ YouTube แนวเรื่องจริง หรือดราม่าชีวิตแบบนี้ บ้านไม้สองชั้นกลางหมู่บ้านเงียบสงบ แสงแดดยามสายส่องผ่านหน้าต่าง กลิ่นแกงส้มร้อนๆลอยออกมาจากครัว แม่ผัวยืนคนหม้ออยู่เงียบๆ สีหน้าเรียบนิ่งแต่สายตาเย็นชา สะใภ้สาวชื่อน้ำผึ้งเดินเข้ามา เสียงรองเท้าแตะกระทบพื้นไม้ดังเบาๆ เธอวางกระเป๋าในมุมห้อง สูดลมหายใจลึกราวกับเตรียมใจสำหรับบางอย่าง แม่ผัวหันมามอง สายตานั้นเต็มไปด้วยความรำคาญ กลับมาสักทีไหนของฝากละ่ะ น้ำผึ้งยิ้มจางๆ หนูเอามาฝากค่ะแต่อาจไม่ถูกใจแม่ แม่ผัวหัวเราะเยาะ ของจากบ้านจนๆแบบนั้นจะมีอะไรน่าดู คำพูดนั้นทิ่มลึกลงในใจ น้ำผึ้งกำหมัดแน่น กล้ามเนื้อขากรรไกรสั่นเล็กน้อย บรรยากาศในครัวเริ่มอึดอัด เสียงช้อนกระทบหม้อกลายเป็นจังหวะที่หน่วงหนัก แม่ผัวเริ่มพูดซ้ำถึงอดีต ว่าลูกชายของตนควรได้หญิงที่ดีกว่านี้ ว่าน้ำผึ้งไม่มีอะไรคู่ควร น้ำผึ้งยืนนิ่ง แววตาเริ่มสั่นระริก แต่เธอยังอดกลั้น จนกระทั่งเสียงหนึ่งดังขึ้นจากห้องข้างบน เสียงโทรศัพท์ของแม่ผัวดังขึ้น แม่ครับผมอาจกลับบ้านช้านะไปทานข้าวกับเจนก่อน ชื่อเจนทำให้น้ำผึ้งชะงัก มือเย็นเฉียบเหมือนเลือดหยุดไหล แม่ผัวยิ้มพอใจ เห็นไหมแม่บอกแล้วว่าผู้หญิงดีๆยังมีอีกเยอะ เสียงหัวเราะนั้นแทงใจเหมือนมีด น้ำผึ้งหันมาช้าๆ แววตาเปลี่ยนจากเจ็บปวดเป็นแข็งกร้าว แม่รู้เรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ น้ำเสียงของเธอสั่น แต่เต็มไปด้วยแรงอัดอั้นที่สะสมมานาน แม่ผัวไม่ตอบ เพียงยกคางขึ้นอย่างถือดี แม่ช่วยปิดบังเขาเหรอคะคำถามที่หลุดออกมาทำให้บรรยากาศแน่นขึ้น เสียงจานในมือแม่ผัวตกแตกบนพื้น แม่ผัวพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ยังไม่ทันเอ่ยน้ำผึ้งก็เงยหน้าขึ้น เธอยกมือขึ้น เสียงตบดังสะท้อนก้องไปทั่วครัว แม่ผัวเซถอยหลังไปชนโต๊ะ ใบหน้าแดงเป็นรอยชัดเจน กลิ่นแกงส้มร้อนๆยังลอยคลุ้งอยู่ในอากาศ เสียงลมหายใจของทั้งคู่ดังสลับกัน ความเงียบปกคลุมทั่วบ้าน แม่ผัวค่อยๆเงยหน้าขึ้น ในแววตาของเธอมีทั้งความโกรธและความตกใจ น้ำพึ่งยืนนิ่ง น้ำตาเริ่มคลอเบ้า แต่ไม่มีคำขอโทษใดหลุดออกจากปาก เธอมองไปที่รูปถ่ายบนผนัง ภาพแต่งงานของเธอกับลูกชายแม่ผัว รอยยิ้มในภาพดูเย้ยหยันราวกับล้อเลียน และในตอนนั้นเอง เสียงประตูหน้าบ้านก็เปิดออก เสียงรองเท้าผู้ชายดังเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แม่ผัวกับน้ำพึ่งหันไปพร้อมกัน แสงแดดยามบ่ายสาดเข้ามาในห้อง ร่างของคนที่ทั้งคู่คุ้นเคยเดินเข้ามา แต่สิ่งที่อยู่ในมือของเขาทำให้หัวใจของทั้งบ้านหยุดเต้นในทันที ในมือของเขา คือถุงของขวัญห่ออย่างประณีต พร้อมกาดใบเล็กที่เขียนด้วยลายมือว่าสำหรับแม่และน้ำพึ่งขอโทษที่ช่วงนี้ผมดูห่างไป น้ำพึ่งนิ่งงัน มือของเธอสั่นเล็กน้อย ส่วนแม่ผัวหลุบตาลง ใบหน้ายังแดงจากรอยตบแต่ไม่พูดอะไร เสียงนาฬิกาแขวนผนังดังติ๊กตอก แต่กลับกลายเป็นเสียงเดียวที่ได้ยิน ความเงียบระหว่างสามคนหนักจนแทบหายใจไม่ออก ลูกชายชื่อพากินกวาดตามองทั้งสอง แววตาเขาเริ่มสับสน เกิดอะไรขึ้นที่นี่เขาถามเสียงสั่น แม่ทำไมหน้ามีรอยแดงแบบนั้น แม่ผัวรีบหันไปมองน้ำพึ่ง แววตานั้นเต็มไปด้วยการท้าทาย ถามเมียของลูกสิว่าเธอทำอะไรไว้ น้ำพึ่งหลับตา เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหู มือเธอเย็นเฉียบจนจับอะไรไม่อยู่ เธอรู้ว่าหากพูดความจริงออกไปตอนนี้ ชีวิตคู่ของเธออาจพังลงทันที แต่ในอีกมุมหนึ่งของใจ เธอรู้ดีว่าหากเธอเงียบ ความอยุติธรรมก็จะยังคงดำเนินต่อไป น้ำพึ่งสูดลมหายใจ เสียงสั่นแต่มั่นคง แม่ดูโทรศัพท์สิคะ แม่ผัวชะงัก ทำไมฉันจะดูทำไม เพราะความจริงทั้งหมดอยู่ในนั้น พากินหันมามองทั้งสองอย่างงุนงง น้ำพึ่งก้าวไปหยิบโทรศัพท์ของแม่ผัวจากโต๊ะ หน้าจอยังเปิดค้างอยู่ แชทที่เธอเห็นก่อนหน้านี้ ยังคงโชว์ข้อความล่าสุด อย่าบอกน้ำพึ่งนะจะเรื่องเรา ข้อความจากชื่อเจนเด้งขึ้นชัดเจน พร้อมรูปถ่ายของพากิน ที่นั่งอยู่ข้างผู้หญิงอีกคนในร้านอาหารเดียวกับเมื่อคืน สีหน้าของพากินเปลี่ยนในพริบตา แม่นี่มันอะไรครับ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ แม่ผัวพยายามแย่งโทรศัพท์คืน แม่ทำเพื่อแกแม่ไม่อยากให้ชีวิตแกพังเพราะผู้หญิงคนนี้ น้ำพึ่งหัวเราะออกมาอย่างขมขื่น ผู้หญิงคนนี้เหรอคะที่พังชีวิตเขาหรือเป็นคนที่แม่ปกป้องอยู่กันแน่ น้ำเสียงของเธอสั่น แต่น้ำตาไม่หลั่ง เธอไม่เหลือความกลัวอีกต่อไป พากินมองสลับไปมาระหว่างแม่กับภรรยา ดวงตาเริ่มแดง แม่หลอกผมเหรอครับ แม่ผัวพยายามจะพูด แต่คำพูดกลับติดอยู่ที่ลำคอ เสียงของเธอสั่นอย่างคนกำลังกลั้นน้ำตา แม่แค่ไม่อยากเสียลูกไป น้ำพึ่งยืนนิ่ง ความโกรธที่เคยร้อนรุ่มเริ่มกลายเป็นความเศร้า แต่แม่ทำให้หนูกลายเป็นคนเลวในสายตาทุกคน เธอพูดเสียงเบา ทั้งที่หนูแค่พยายามเป็นคนดีในบ้านนี้เท่านั้นเอง พากินค่อยๆทรุดนั่งลง มือกุมหัวแน่น ภาพทุกอย่างในหัวเขาเริ่มปะติดปะต่อ ความจริงที่เขาไม่เคยอยากยอมรับ ตอนนี้อยู่ตรงหน้าอย่างชัดเจน แม่ผัวน้ำตาไหลพราก แต่ยังไม่กล้ามองหน้าสะใภ้ ในขณะที่น้ำพึ่งเดินไปเก็บกระเป๋า และถุงผ้าที่เธอวางไว้ตรงมุมห้อง เสียงหัวใจของเธอเต้นช้าและมั่นคง เธอหันกลับไปมองเป็นครั้งสุดท้าย ขอบคุณนะคะสำหรับทุกอย่าง แม่ผัวเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตานั้นสั่นไหว แต่ยังไม่ทันพูดอะไร น้ำพึ่งก็เดินออกจากบ้านไป เสียงประตูปิดดังปัง กลิ่นแกงส้มที่เคยหอมอบอวล ตอนนี้กลับกลายเป็นกลิ่นที่ขมและขื่นในอากาศ เงียบงันปกคลุมไปทั่วบ้าน จนกระทั่งพากินเดินไปหยิบถุงของขวัญ เปิดกาดใบเล็กที่เขาเขียนด้วยมือเอง ตัวอักษรบนกาดนั้นพร่าเลือนจากน้ำตา แต่ข้อความสั้นๆบนกระดาษ กลับเจ็บปวดเกินกว่าจะลืม ของขวัญที่มีค่าที่สุดของผมคือครอบครัวที่รักกันจริงๆ คำพูดนั้นสะท้อนก้องในใจทุกคน และในขณะเดียวกัน เสียงฝนเม็ดแรกเริ่มตกกระทบหลังคา ราวกับฟ้ากำลังร้องไห้ให้กับความจริงที่ไม่มีใครอยากยอมรับ เสียงฝนเริ่มดังถี่ขึ้น หยดน้ำกระทบหลังคาไม้เก่า ไหลรินลงตามขอบหน้าต่าง สร้างเสียงก้องสะท้อนทั่วบ้านที่เงียบงัน พาคินยังคงนั่งนิ่งอยู่ตรงพื้น สายตาเหม่อมองกาดในมือ คำพูดบนกระดาษยังติดอยู่ในใจ เหมือนเข็มที่ทิ่มซ้ำในความรู้สึก แม่ของเขายืนห่างออกไปไม่กี่ก้าว น้ำตาไหลเงียบๆ มือสั่นจนแทบถืออะไรไม่อยู่ เธอพยายามจะพูดแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา แม่ไม่รู้ว่าเรื่องมันจะกลายเป็นแบบนี้ เธอเอ่ยเสียงเบา แม่แค่กลัวกลัวจะเสียลูกไป พากินเงยหน้าขึ้นช้าๆ แววตาเต็มไปด้วยความสับสน แต่แม่รู้ไหมครับ แม่ทำให้ผมเสียทั้งสองคนไปพร้อมกัน ประโยคสั้นๆนั้น เหมือนมีดคมที่เฉือนกลางใจของผู้เป็นแม่ เธอทรุดนั่งลงกับพื้น เสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้นท่ามกลางเสียงฝน ในขณะเดียวกัน ภาพของน้ำพึ่งที่เดินออกจากบ้านยังคงวนอยู่ในหัวพาคิน รอยน้ำตาของเธอ สายตาที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง และเสียงปิดประตูสุดท้ายที่เหมือนคำลาจากตลอดกาล เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เลื่อนดูรายชื่อ แต่ไม่กล้ากดโทรหา นิ้วของเขาหยุดอยู่บนชื่อน้ำพึ่ง หน้าจอสว่างวาบแต่หัวใจกลับมืดมน แม่คิดว่าถ้าลูกได้เจอกับเจนอีกครั้ง ลูกจะเข้าใจว่าผู้หญิงดีๆยังมีอยู่ เสียงแม่ผัวสั่นเครือ แต่แม่ไม่เคยรู้เลยว่าความดีมันไม่ได้อยู่ที่ฐานะ หรือคำพูดสวยหรู พากินมองแม่ แม่ไม่รู้เลยจริงๆเหรอครับว่าเจนเป็นคนแบบไหน แม่ผัวชะงัก หมายความว่าอะไร พากินล้วงกระเป๋า หยิบโทรศัพท์อีกเครื่องออกมา เปิดภาพหนึ่งให้แม่ดู ภาพถ่ายของเจนกำลังนั่งอยู่กับชายอีกคนในผับกลางเมือง ในอ้อมแขนนั้นมีแก้วเหล้าและรอยยิ้มที่ไม่มีความจริงใจอยู่เลย แม่ผัวเบิกตากว้าง มือสั่นจนแทบถือโทรศัพท์ไม่อยู่ ไม่จริง เสียงของเธอแผ่วเบาราวกับกำลังสูญเสียแรงทั้งหมด แม่ครับพากินพูดเสียงนิ่ง แม่ถูกหลอกทั้งเรื่องผมทั้งเรื่องน้ำผึ้ง คนที่ควรได้รับความเกลียดชังไม่ใช่เธอแต่คือคนที่ใช้แม่เป็นเครื่องมือ แม่ผัวเงียบ น้ำตาไหลพรากจนใบหน้าสั่น เธอพูดไม่ออก เพราะทุกสิ่งที่เคยเชื่อมั่นกำลังพังลงตรงหน้า เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นจากนอกบ้าน เหมือนย้ำให้ความจริงนั้นเจ็บชัดยิ่งขึ้น พาคินวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ หันหลังให้แม่แล้วเดินไปที่ประตู ลูกจะไปไหนแม่ถามเสียงสั่น ผมจะไปหาน้ำผึ้ง แม่ผัวพยายามจะลุกขึ้น แต่แรงที่เหลือไม่พอ เธอล้มลงบนพื้นอย่างหมดเรี่ยวแรง เสียงร้องสะอื้นของเธอดังสะท้อนกับเสียงฝนข้างนอก พากินไม่หันกลับมา เขาเปิดประตู ลมฝนกระหน่ำเข้ามาในบ้าน เปียกไปทั่วพื้น แต่เขาไม่สนใจ เขาเดินออกไปในสายฝน เสื้อเชิ้ตขาวของเขาเปียกจนแนบตัว หยดน้ำฝนไหลผ่านแก้มเหมือนน้ำตา ในใจของเขามีเพียงภาพของน้ำผึ้ง และความทรงจำในวันที่เธอยังยิ้มให้เขาด้วยความรักแท้ ถนนข้างนอกเงียบ มีเพียงเสียงฝนตกหนักและแสงไฟถนนส่องวูบวาบ เขาเดินไปเรื่อยๆ ไม่สนใจว่าจะไปถึงที่ไหน เขาแค่อยากเจอเธอ ในขณะเดียวกัน น้ำผึ้งเดินอยู่คนเดียวบนทางเดินริมคลอง ฝนตกกระหน่ำจนเสื้อผ้าชุ่มไปทั้งตัว แต่เธอไม่สนใจ หัวใจของเธอยังเต้นแรงจากความเจ็บปวด เธอคิดถึงคำพูดสุดท้ายของแม่ผัว คิดถึงสายตาของพากิน และคิดถึงความรักที่เธอทุ่มเทมาตลอด แต่ไม่เคยได้รับการเห็นค่า เธอหยุดเดิน มองไปที่น้ำในคลองที่ขุ่นจากฝน ภาพสะท้อนของเธอในน้ำสั่นไหว เหมือนหญิงสาวที่ไม่รู้จะไปต่อยังไง และในตอนนั้นเอง เสียงฝีเท้าหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงนั้นคุ้นเคยจนหัวใจของเธอเต้นแรงอีกครั้ง น้ำผึ้งค่อยๆหันกลับไป สายฝนยังคงเทกระหน่ำ แสงไฟจากถนนสะท้อนลงบนใบหน้าเปียกชุ่มของเธอ เงาร่างสูงในชุดเสื้อเชิ้ตเปียกโชก ยืนอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว พากินหอบหายใจ เส้นผมเปียกแนบหน้าผาก น้ำฝนไหลผ่านข้างแก้มเหมือนน้ำตา เขามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจ น้ำผึ้ง เสียงของเขาแทบแผ่วไม่ออก เธอยืนนิ่ง มือทั้งสองข้างกำแน่นอยู่ข้างตัว กลับไปเถอะเธอพูดเสียงสั่น ไม่มีอะไรให้พูดกันอีกแล้ว ภาคินส่ายหัว มีสิผมต้องพูด เขาก้าวเข้าไปใกล้ แต่เธอถอยหลังออกหนึ่งก้าว อย่ามาใกล้ฉันน้ำผึ้งตะโกน ฉันเหนื่อยแล้วภาคินฉันทุ่มเททุกอย่างให้บ้านหลังนั้น แต่สิ่งที่ฉันได้กลับมามีแค่คำดูถูกกับความเจ็บใจ เสียงฝนดังกลบทุกคำ แต่เขาได้ยินทุกถ้อยคำอย่างชัดเจน หัวใจของเขาเหมือนถูกบีบแน่น ผมรู้ผมผิดเอง น้ำผึ้งหัวเราะในลำคอ ผิดเหรอ ภาคินความผิดของนายมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ มันคือการปล่อยให้ฉันต้องเจ็บปวดอยู่คนเดียว ในขณะที่นายเลือกจะเชื่อคำโกหกของคนอื่น เธอหันหลัง น้ำตาผสมกับหยดฝนจนไม่รู้ว่าอันไหนคืออะไร แต่เสียงฝีเท้าของเขายังคงใกล้เข้ามา ฟังผมก่อนน้ำผึ้ง เขาคว้ามือเธอไว้ มือของทั้งคู่เย็นเฉียบแต่แรงจับนั้นแน่นจริง แม่โกหกผม เขาพูดเสียงสั่น เจนไม่ได้เป็นอย่างที่แม่บอกเธอหลอกทุกคน ผมเพิ่งรู้ตอนที่เธอจากไป น้ำผึ้งชะงัก แต่ยังไม่หันกลับมา เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ เธออยากเชื่อแต่กลัวจะเจ็บอีก นายมาพูดแบบนี้ตอนนี้มันสายไปแล้ว เสียงของเธอแผ่ว สิ่งที่แตกไปแล้วมันซ่อมไม่ได้อีกแล้วภาคิน ภาคินยืนนิ่ง เขามองเธอด้วยแววตาเจ็บลึก แต่ผมไม่อยากให้มันจบแบบนี้ เขาค่อยๆดึงเธอให้หันมา ใบหน้าของทั้งคู่เปียกฝนจนแทบมองไม่เห็นชัด แต่ดวงตาที่สบกันในแสงไฟถนน เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยหายไปเลย น้ำผึ้งผมขอโอกาสอีกครั้ง น้ำเสียงของเขาสั่นสะเทือนจากข้างใน ผมจะไม่ให้ใครทำร้ายเธออีกไม่ว่าใครก็ตาม อีเว่นแม่ของผมเอง น้ำผึ้งมองเขา ในดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความจริงใจ แต่ในหัวของเธอกลับวงเวียนด้วยภาพเก่า คำพูดเหยียดหยาม เสียงหัวเราะเยาะเย้ยของแม่ผัว และวันที่เธอยืนร้องไห้อยู่ในห้องเพียงลำพัง เธอส่ายหัวเบาๆ คำพูดของนายมันอุ่น แต่ความจริงมันเย็นเกินไป ภาคินยืนนิ่ง ฝนเริ่มเบาลง แต่เสียงหัวใจของทั้งคู่กลับดังชัดขึ้น เขาก้าวเข้าไปใกล้จนระยะห่างเหลือเพียงคืบเดียว ถ้าเธอจะไม่ให้อภัยผมผมก็จะยอมรับ แต่ขอแค่ให้ผมได้อยู่ตรงนี้ ในวันที่เธอยังล้มอยู่ ขอให้ผมได้ยืนข้างเธออีกสักครั้ง น้ำผึ้งเงยหน้าขึ้น น้ำฝนไหลผ่านปลายคางของเธอ เธอมองเขาอยู่นาน จนสุดท้ายหัวใจเริ่มสั่นไหว แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไร เสียงเครื่องยนต์รถคันหนึ่งดังขึ้นจากอีกฟากถนน แสงไฟหน้ารถสาดเข้ามาแรงจ้าจนทั้งคู่ต้องหันไปมอง รถเก๋งสีดำคันนั้นจอดสนิทอยู่ริมทาง ประตูเปิดออก ร่างของแม่ผัวเดินออกมาพร้อมร่มในมือ ใบหน้าของเธอยังมีรอยแดงจากรอยตบ แต่สายตาในตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ไม่มีแววรังเกียจไม่มีความถือตัว มีเพียงความสำนึกผิดที่หนักอึ้งในหัวใจ เธอเดินตรงเข้ามาช้าๆ ฝนโปรยลงบนบ่าจนเสื้อของเธอชุ่ม พากินรีบเข้าประคอง แต่เธอยกมือห้าม แม่ผัวหยุดยืนตรงหน้าน้ำพึ่ง มองหญิงสาวที่ครั้งหนึ่งเธอเคยเกลียดจนไม่อยากเห็นหน้า เสียงลมหายใจของเธอสั่น แม่ขอโทษ คำสองคำนั้นหลุดออกมาช้าๆ แต่มันทำให้ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท น้ำพึ่งเบิกตากว้าง เธอไม่คิดว่าจะได้ยินคำนี้จากปากของคนที่เคยทำร้ายเธอ แม่ผัวก้มหน้า แม่ผิดเองที่ปล่อยให้ความอคติบังตา แม่ทำให้ครอบครัวเราพังเองกับมือ พาคินยืนนิ่ง มองแม่กับภรรยาที่เขารักทั้งคู่ แต่ไม่กล้าแม้แต่จะขยับ แม่ไม่อยากเสียลูกไป แม่ผัวพูดเสียงแผ่ว แต่ตอนนี้แม่รู้แล้ว ว่าที่จริงแม่ได้เสียลูกชายไปตั้งแต่วันแรกที่แม่ทำให้ผู้หญิงคนนี้ร้องไห้ น้ำพึ่งน้ำตาเริ่มไหล เธอยืนมองคนตรงหน้า หัวใจที่แข็งแกร่งของเธอสั่นสะท้าน เธอพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงสะอื้นกลับแทรกขึ้นมาก่อน หนูไม่คิดว่าจะได้ยินคำนี้จากแม่ เธอพูดเสียงสั่น แต่คำขอโทษของแม่ มันทำให้หนูรู้ว่าบางทีความเจ็บปวดก็อาจกลายเป็นสิ่งเยียวยาได้ ฝนยังคงตกเบาๆ ทั้งสามคนยืนอยู่กลางถนนเปียกฝน โดยไม่มีใครพูดอะไรอีก มีเพียงเสียงฟ้าคำรามไกลๆ และความเงียบที่บอกว่า คืนนี้บางอย่างได้เปลี่ยนไปแล้วในใจของทุกคน สายลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นดินหลังฝนโชยอบอวลไปทั่วถนน หยดน้ำยังเกาะอยู่บนเส้นผมของทั้งสามคน บรรยากาศรอบตัวเงียบงันจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจเต้น แม่ผัวยืนมองน้ำพึ่ง สายตาเต็มไปด้วยความอ่อนล้าและสำนึกผิด เธอยกมือขึ้นช้าๆ เหมือนลังเลว่าควรแตะไหล่หญิงสาวหรือไม่ แม่ไม่รู้ว่าแม่จะขอโทษยังไงให้มันเพียงพอ เสียงของเธอสั่น แต่แม่อยากเริ่มใหม่อยากเป็นแม่ที่ไม่ทำร้ายใครอีก น้ำพึ่งมองใบหน้าที่เคยแข็งกระด้างนั้น ตอนนี้กลับดูอ่อนโยนและอ่อนแออย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน หัวใจของเธอสั่นระรัว ความโกรธที่สะสมมานานค่อยๆคลายลงเหมือนน้ำฝนที่ไหลซึมลงดิน แม่รู้ไหมคะ น้ำพึ่งพูดเสียงแผ่ว หนูไม่ได้อยากให้แม่รัก แค่ไม่อยากให้แม่เกลียด โดยที่หนูยังไม่ได้ทำอะไรผิด แม่ผัวหลับตา น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มอีกครั้ง แม่ผิดจริงๆน้ำพึ่ง พากินมองภาพตรงหน้า เขารู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง หญิงสองคนที่รักที่สุดในชีวิต ยืนอยู่ต่อหน้ากันพร้อมกับหัวใจที่เริ่มละลาย เรากลับบ้านกันเถอะนะครับ พากินพูดเบาๆ น้ำพึ่งหันมามอง ในแววตายังมีความลังเล แต่ไม่มีความเกลียดชังอีกต่อไป แม่ผัวพยักหน้า กลับบ้านด้วยกันเถอะลูก สามคนนั้นค่อยๆเดินกลับไปยังบ้านไม้สองชั้น ฝนยังตกพรำๆ เสียงรองเท้าเปียกน้ำดังเป็นจังหวะเบาๆ แสงไฟจากหน้าบ้านส่องอบอุ่นท่ามกลางความมืดของค่ำคืน เมื่อเดินเข้ามาในบ้าน กลิ่นแกงส้มที่ยังเหลืออยู่จางๆ กลายเป็นกลิ่นแห่งความทรงจำที่แปลกประหลาด ทั้งขมทั้งอบอุ่น น้ำผึ้งวางกระเป๋าลงตรงมุมเดิม ที่ซึ่งเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนเธอเคยเดินหนีออกไป แต่คราวนี้เธอไม่ได้รู้สึกเหมือนผู้แพ้ เธอกลับรู้สึกเหมือนคนที่ได้กลับมาพร้อมศักดิ์ศรีของตนเอง แม่ผัวเดินไปหยิบผ้าขนหนู ยื่นให้เธอ มือของหญิงชราสั่นเล็กน้อย แต่น้ำผึ้งก็รับไว้โดยไม่พูดอะไร เดี๋ยวแม่อุ่นข้าวให้นะ เสียงของแม่ผัวสั่นๆ แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ หนูคงยังไม่ได้กินอะไรเลย น้ำผึ้งพยักหน้า ขอบคุณค่ะแม่ คำสั้นๆที่เธอพูดออกไป ทำให้แม่ผัวน้ำตาคลออีกครั้ง เพราะนี่คือครั้งแรกที่น้ำผึ้งเรียกเธอว่าแม่ ด้วยน้ำเสียงที่ไม่ปนความโกรธ พาคินยืนนิ่งอยู่ข้างๆ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า เขาไม่กล้าพูดอะไร เพียงแต่รู้สึกว่าช่วงเวลานี้คือสิ่งที่เขาเฝ้ารอมานาน ไม่นานนักกลิ่นข้าวสวยร้อนๆและแกงส้มในหม้อก็ลอยขึ้นมาอีกครั้ง แม่ผัวค่อยๆตักใส่ถ้วย มือที่เคยมั่นใจในอำนาจตอนนี้กลับอ่อนโยนอย่างน่าแปลกใจ เธอเดินมาวางถ้วยแกงตรงหน้าน้ำผึ้ง แม่ทำไม่อร่อยเท่าเธอหรอกเธอพูดพลางยิ้มจางๆ แต่แม่อยากให้กินด้วยกันสักมื้อ น้ำผึ้งมองถ้วยแกงตรงหน้า ไอน้ำลอยขึ้นแตะปลายจมูก กลิ่นเปรี้ยวของมะขามและกลิ่นพริกแกงทำให้เธอคิดถึงวันเก่าๆ วันที่เธอเคยทำอาหารจานเดียวกันนี้แล้วโดนตำหนิว่าไม่อร่อย เธอยกช้อนขึ้นช้าๆ ชิมคำหนึ่ง รสชาติจัดจ้านแต่กลมกล่อม น้ำผึ้งยิ้มบางๆ อร่อยค่ะแม่ คำพูดนั้นเรียบง่าย แต่กลับทำให้คนฟังสะอื้นจนพูดไม่ออก แม่ผัวปิดปากก้มหน้าลง น้ำตาหยดลงบนโต๊ะไม้ ขอบใจนะลูก เธอพูดเบาๆ พากินมองทั้งสองคน ความรู้สึกในอกแน่นจนพูดไม่ออก เขาเพียงแต่คิดในใจว่า บางครั้งความรักไม่ได้มาจากการเข้าใจกันทันที แต่มันเกิดขึ้นจากการให้อภัยที่ยากที่สุด คืนนั้นฝนตกจนถึงเช้า บ้านไม้ที่เคยเงียบเหงา กลับมีเสียงหัวเราะเบาๆดังแทรกขึ้นในยามค่ำ ไฟในครัวยังสว่าง สามคนยังนั่งอยู่รอบโต๊ะไม้ พูดคุยถึงเรื่องเก่าๆ น้ำผึ้งหัวเราะออกมาครั้งแรกในรอบหลายเดือน แม่ผัวยิ้มบางๆอย่างโล่งใจ ส่วนพากินมองทั้งคู่ด้วยแววตาอบอุ่น และเมื่อแสงแรกของรุ่งเช้าเริ่มลอดผ่านหน้าต่าง ฝนหยุดตก ท้องฟ้าสีทองอ่อนส่องลงบนบ้านไม้เก่า เหมือนสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ ความสัมพันธ์ที่เคยแตกร้าว ค่อยๆประสานเข้าด้วยความเข้าใจและน้ำตา ไม่มีใครพูดถึงอดีตอีก เพราะตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การเอาชนะ แต่คือการให้อภัย และเริ่มต้นอีกครั้งด้วยหัวใจที่อ่อนโยนกว่าเดิม แสงแดดยามเช้าสาดผ่านหน้าต่างไม้ ส่องกระทบพื้นบ้านเป็นลายแสงสีทองอบอุ่น กลิ่นข้าวต้มร้อนๆลอยอบอวลไปทั่วห้อง เสียงช้อนกระทบถ้วยเบาๆดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ น้ำพึ่งตื่นขึ้นมาแต่เช้า เธอเดินออกมาจากห้องอย่างเงียบๆ เห็นแม่ผัวยืนอยู่หน้าเตา กำลังคนข้าวต้มด้วยสีหน้านุ่มนวลที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน แม่ผัวหันมาเห็นน้ำพึ่งยืนอยู่ เธอยิ้มจางๆตื่นแล้วเหรอลูกข้าวต้มเกือบเสร็จแล้ว น้ำพึ่งนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ หนูช่วยได้ไหมคะ แม่ผัวชะงัก มือที่ถือทัพพีกลับสั่นเล็กน้อย ได้สิลูกแม่ดีใจที่เธอพูดแบบนี้ เสียงของเธอสั่นด้วยความตื้นตัน น้ำพึ่งหยิบชามอีกใบขึ้นมา ตักข้าวต้มใส่ถ้วยให้พากินที่เพิ่งเดินลงจากชั้นบน แสงเช้าส่องผ่านใบหน้าของเขา เห็นรอยยิ้มบางๆที่เต็มไปด้วยความโล่งใจ วันนี้อากาศดีจังเลยนะครับพากินพูด ดีสำหรับเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แม่ผัวหัวเราะเบาๆ แม่ไม่คิดเลยว่าบ้านเราจะได้กินข้าวเช้าด้วยกันแบบนี้อีกครั้ง น้ำพึ่งเงยหน้าขึ้น แววตาของเธอนุ่มนวลขึ้นกว่าเดิม ทุกอย่างมันอาจไม่กลับไปเหมือนเดิมทั้งหมด แต่เราสามารถเริ่มต้นใหม่ในแบบที่ดีขึ้นได้ค่ะ แม่ผัวพยักหน้า แววตาของเธอเต็มไปด้วยความสำนึก แม่จะจำคำนี้ไว้ หลังอาหารเช้า ทั้งสามคนออกมายืนที่ระเบียง สายลมเย็นพัดผ่าน เสียงนกเริ่มร้องทักทายวันใหม่ แม่ผัวมองออกไปยังท้องทุ่งที่ยังมีหมอกบางๆคลอเคลีย แม่เคยคิดว่าคนที่อายุน้อยต้องฟังคนแก่เสมอ แต่จริงๆแล้วบางครั้งคนแก่เองก็ต้องเรียนรู้จากคนอายุน้อยกว่า น้ำพึ่งยิ้ม แม่พูดถูกค่ะ เพราะทุกคนล้วนมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้ไม่มีใครรู้ทุกอย่างหรอกค่ะ พากินมองทั้งสองคน หัวใจของเขาเบาเหมือนยกภูเขาออกจากอก แม่ครับน้ำพึ่งผมอยากให้เราย้ายไปอยู่ด้วยกันในเมืองนะครับ เริ่มต้นใหม่จริงๆไม่ต้องอยู่ในที่ที่มีแต่ความทรงจำเก่าๆ แม่ผัวนิ่งไปครู่หนึ่ง สายตาเธอมองไปที่บ้านไม้ สถานที่ที่เธอใช้ชีวิตมาครึ่งค่อนชีวิต มีทั้งเสียงหัวเราะและน้ำตา แต่สุดท้ายเธอก็พยักหน้า แม่ไม่เคยคิดว่าจะกล้าย้ายไปจากที่นี่ แต่ถ้ามันทำให้ลูกๆมีความสุข แม่จะลอง พาคินยิ้มกว้าง น้ำพึ่งจับมือแม่ผัวเบาๆ ขอบคุณนะคะแม่ แม่ผัวหันไปมองเธอ ไม่ต้องขอบใจหรอกลูก เธอต่างหากที่ควรได้รับคำขอโทษจากแม่ตั้งนานแล้ว น้ำพึ่งยิ้ม แม่พูดคำนี้แล้วหลายครั้งนะคะ แต่หนูก็ยังอยากได้ยินอยู่ดี ทั้งคู่หัวเราะออกมาพร้อมกัน เสียงหัวเราะนั้นดังก้องไปทั่วบ้าน เหมือนเสียงแห่งการปลดปล่อย วันต่อมา พากินขับรถพาแม่และน้ำพึ่งเข้าเมือง ระหว่างทาง ท้องฟ้าโปร่งใสมีเมฆขาวลอยกระจายเต็มฟ้า แม่ผัวนั่งเบาะหลังมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นทุ่งข้าวเขียวขจีไหวตามลม เธอยิ้มจางๆ บางทีการออกจากที่เดิมๆอาจไม่ได้หมายถึงการหนี แต่มันคือการให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ น้ำพึ่งหันไปมองเธอจากเบาะหน้า แม่พูดเหมือนคนที่ผ่านเรื่องใหญ่มา แม่ผัวหัวเราะเบาๆ เพราะมันใหญ่จริงๆลูกเอ๋ย แม่เสียเกือบทุกอย่างไปเพราะคำว่าถือดี แต่ก็ได้ทุกอย่างกลับมาเพราะคำว่ายอมรับ น้ำพึ่งเงียบ คำพูดนั้นกระทบใจเธอลึกๆ พาคินจับมือเธอแน่นขึ้น รถเคลื่อนไปเรื่อยๆท่ามกลางแสงแดดอ่อน จนเมื่อถึงเมือง พวกเขาได้บ้านหลังเล็กๆริมสวน บ้านหลังนั้นไม่ได้หรูหรา แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นที่แท้จริง ในเย็นวันหนึ่ง น้ำพึ่งยืนรดน้ำต้นไม้ข้างบ้าน แม่ผัวเดินออกมาพร้อมถ้วยชาในมือ เธอยื่นให้สะใภ้อย่างอ่อนโยน วันนี้เธอดูยิ้มมากกว่าทุกวันนะ น้ำพึ่งรับถ้วยชา เพราะหนูรู้สึกเหมือนได้บ้านจริงๆแล้วค่ะ แม่ผัวยิ้ม แม่ก็เหมือนกัน เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ กลิ่นดอกมะลิที่ปลูกไว้ข้างรั้วโชยเบาๆ ดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า แสงสีส้มกระทบใบหน้าแม่ผัวและน้ำพึ่ง สองหญิงต่างวัยมองกันด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น และในความเงียบนั้น เสียงหัวใจของทั้งคู่เต้นไปในจังหวะเดียวกัน ไม่ใช่จังหวะแห่งความโกรธ หรือความเกลียดอีกต่อไป แต่คือจังหวะแห่งการให้อภัยและความเข้าใจที่แท้จริง บ้านหลังเล็กในเมือง กลายเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของครอบครัวนี้ ไม่มีคำพูดร้ายๆเหลืออยู่ มีเพียงเสียงหัวเราะเสียงถ้วยประชาชนกันเบาๆ และคำสัญญาเงียบๆว่า ต่อจากนี้จะไม่มีวันปล่อยให้หัวใจของใครต้องเจ็บเพราะความไม่เข้าใจกันอีก หลายเดือนผ่านไปอย่างสงบ บ้านหลังเล็กในเมืองเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงของชีวิตที่ค่อยๆฟื้นจากบาดแผลในอดีต แม่ผัวเริ่มเปิดร้านขายขนมเล็กๆหน้าบ้าน น้ำพึ่งช่วยจัดของยิ้มให้ลูกค้าทุกคนที่เดินผ่าน พากินกลับจากงานทุกเย็น เห็นทั้งสองคนหัวเราะคุยกันก็อดยิ้มไม่ได้ ค่ำวันหนึ่ง ลมเย็นพัดกลิ่นดอกมะลิจากสวนเข้ามาในบ้าน น้ำพึ่งนั่งชงชาที่โต๊ะไม้เล็กๆ แม่ผัวนั่งมองอย่างพอใจ ตอนแรกแม่ไม่คิดเลยว่าเราจะมานั่งคุยกันแบบนี้ได้ น้ำพึ่งยิ้มบางๆ บางทีการให้อภัยก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ถ้าเราลองเปิดใจจริงๆ แม่ผัวพยักหน้า ใช่แม่เองก็เพิ่งเข้าใจว่าความรักไม่ได้วัดกันที่อายุ แต่วัดกันที่การเข้าใจและยอมรับกันต่างหาก แสงไฟอุ่นๆจากโคมเหนือโต๊ะสะท้อนในดวงตาทั้งคู่ พากินเดินเข้ามายกกล่องของขวัญเล็กๆมาวางตรงหน้าแม่ แม่ครับวันนี้วันครบรอบแต่งงานของผมกับน้ำพึ่ง แต่ผมอยากให้ของขวัญนนี้กับแม่ด้วย แม่ผัวมองเขาด้วยความแปลกใจ เปิดกล่องออกมาเห็นกรอบรูปเล็กๆในรูปเป็นภาพสามคนยืนยิ้มอยู่หน้าบ้านหลังนี้น้ำตาแม่ผัวเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัวแม่ไม่เคยคิดเลยว่ารูปแบบนี้จะเกิดขึ้นได้จริงพาคินจับมือแม่เพราะเราผ่านสิ่งที่เลวร้ายมาด้วยกันครับมันเลยทำให้เรารู้ว่าความอบอุ่นมันมีค่ามากแค่ไหนน้ำพึ่งเอื้อมมือจับมือแม่ผัวอีกข้าง และหนูจะไม่ลืมเลยว่าการให้อภัยของแม่คือสิ่งที่ทำให้เรามีวันนี้แม่ผัวพยักหน้าน้ำตาไหลช้าๆแต่ในดวงตาเต็มไปด้วยรอยยิ้มบางครั้งความรักไม่ได้เกิดจากสายเลือดแต่มันเกิดจากการเรียนรู้ที่จะให้อภัยและเริ่มต้นใหม่ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างแสงไฟอุ่นส่องผ่านหน้าต่างออกไปยังสวนเสียงจิ้งหรีดร้องเบาๆใต้ค่ำคืนที่สงบในบ้านเล็กๆแห่งนั้นหัวใจทั้งสามดวงเต้นไปพร้อมกันไม่มีความโกรธไม่มีความเจ็บปวดเหลือเพียงครอบครัวที่ผ่านการแตกสลายมาแล้วและกลับมารวมกันใหม่ด้วยความเข้าใจที่แท้จริงจบบริบูรณ์